เราจะบาดเจ็บหรือเปล่า เราจะทำผิดท่าหรือเปล่า จะบอกได้เลยตอนนี้ค่ะว่าเราจะทำผิดท่าแน่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยากจะมาสื่อสารกับนักเรียนกลุ่มหนึ่งนะคะ มีนักเรียนกลุ่มหนึ่งกังวลค่ะ กังวลว่าเวลาที่เราฝึกโยคะเองที่บ้านเนี่ย เราจะบาดเจ็บหรือเปล่า เราจะทำผิดท่าหรือเปล่า จะบอกได้เลยตอนนี้ค่ะว่าเราจะทำผิดท่าแน่ๆค่ะ แต่ว่าไม่เป็นอันตราย ถ้าเรามีสติกับร่างกายเราเสมอค่ะ เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยเป็นอะไรที่ฉลาดมากๆเลย แล้วมันก็จะคอยเตือนเราก่อนที่เราจะเข้าท่าไปถึงท่าที่เรียกว่าท่าผิดทั้งหลายเนี่ยร่างกายเราจะส่งสัญญาณมาบอกเราเลย แน่นอนว่าสัญญาณมันอาจจะไม่ใช่แบบเงี่ยหูฟังแล้วจะได้ยิน แต่เราต้องใช้ร่างกายรับรู้ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าเราแบบไม่แน่ใจแล้วว่าความรู้สึกของร่างกายเนี่ยมันแปลว่าอะไรกันแน่ มีภาษาอะไรไหมที่ร่างกายเราพอจะพูดได้ แล้วเราก็เข้าใจได้ด้วย มีค่ะ ภาษานั้นก็คือลมหายใจนั่นเอง อันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ Jib เน้นอยู่เสมอเลยว่าเวลาที่ฝึกเนี่ยให้ดูลมหายใจ ถ้าเกิดว่าเราหายใจลึกได้ หายใจยาวได้ หรือว่าหายใจเร็วเนี่ยแหละ แต่เราควบคุมลมหายใจได้ ตราบใดก็ตามที่เรายังควบคุมลมหายใจได้อยู่ ก็เป็นไปได้สูงเลยค่ะ ว่าเรากำลังทำดีแล้ว โอเคเลย แล้วร่างกายเราก็พร้อมที่จะไปต่อกับเรา แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ลมหายใจเริ่มติดติดขัดขัด แล้วเราก็เริ่มควบคุมลมหายใจไม่ได้ เริ่มจะแบบแอบกลั้นลมหายใจโดยที่แบบ เอ๊ะ เรากลั้นลมหายใจนี่นาเมื่อกี้ เอ๊ะ ทำไมลมหายใจนั้นสั้นจัง ถ้าเราเริ่มแบบควบคุมลมหายใจไม่ได้ นั่นก็เป็นสัญญาณเตือนของร่างกายแล้วค่ะ เตือนว่าพอก่อนไหม ถอยออกมาก่อนไหม ก้าวออกมาจากตรงนั้นสักนิดหนึ่ง แล้ววันหลังถ้าพร้อมค่อยไปต่อนะคะ คอยฟังเสียงลมหายใจ คอยจับความรู้สึกที่ร่างกายคอยสื่อสารกับเรามา แล้วเราก็จะฝึกโยคะได้อย่างสนุก แล้วก็ปลอดภัยแน่นอนค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่แน่ใจจริงๆนะคะ ก็สามารถถ่ายรูปหรือว่าถ่ายคลิปส่งมาให้ Jib ดูได้ เดี๋ยว Jib ช่วยดูค่ะ ว่าท่าเราเป็นยังไงบ้าง หรือว่าควรจะปรับควรจะฝึกอะไรเพิ่มอีกไหม แล้วเราก็จะได้ฝึกโยคะกันออนไลน์อย่างสนุกปลอดภัย แล้วก็มั่นใจค่ะ แล้วเจอกันในแก๊งจักจั่นนะคะ